สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรื่องอิทธิพลภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำเขมรในภาษาไทยค่ะ
เริ่มต้นจากหลักการสังเกตคำเขมรนะคะ ข้อที่1ก็คือให้เราเนี่ยดูตัวสะกดนะคะ เพราะว่าเขมรเนี่ยมันมักจะสะกดด้วยจอจาน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง หรือว่าสอเสือนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น เสด็จ บำเพ็ญตระการ กำนันตรัส ก็สังเกตจากตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่านักเรียนต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีคำที่สะกดด้วยตัวพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาษาอื่น อย่างเช่นคำว่า กิจ สัตว์ นิด กุญชร อัมพร มูล บุญ คำพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตดีๆ กิจ กิจจะ กิจจา สัจจะ นิจจะ กุญชร ก็คือยอหญิงชอช้างตามเนี่ย มอม้า พอพานตาม อย่างคำว่าอัมพรใช่ไหมคะ หรือว่ามูล บุญเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวพยัญชนะที่ติดกันอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบาลีค่ะ แล้วก็ มีบางคำนะคะที่มีการเปลี่ยนตัวสะกดไปแล้ว อย่างเช่นคำว่าเดินนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยเดินมันสะกดด้วยนอหนู แต่ว่าโดยคำเดิมของมันเนี่ยสะกดด้วยรอเรือนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นคำเขมรเช่นกัน หรือว่าคำว่าถนนก็สะกดด้วยลอลิงค่ะ แต่ว่าไทยเนี่ยนำมาใช้และเปลี่ยนไปก็สะกดด้วยนอหนูแทนนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ใช้คำพยัญชนะควบกล้ำหรือว่าอักษรนำเป็นส่วนใหญ่ ก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ย ขลาดขนองเสวยตโนดจมูกกระบือ คำพวกนี้จะเป็นคำอักษรนำแล้วก็ควบกล้ำนะคะ ก็จะมาจากเขมรเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะ คำราชาศัพท์ส่วนใหญ่มาจากเขมรค่ะ อย่างเช่น เสวยที่แปลว่ากิน สงที่แปลว่าอาบน้ำ ขนงที่แปลว่าคิ้ว เขนยที่แปลว่าหมอนนะคะ เป็นต้นแบบนี้เลย ข้อ4ค่ะ มักขึ้นต้นด้วยบัง บำ บัน ตัวอย่างอย่างเช่น บังคับ บังคม บังอาจ นักเรียนลองคิดอีกซิ มีบังอะไรอีก ตอบในใจเลยนะคะ ต่อไป บัน บันได บันเทิง บันดาล มีบันอะไรอีกที่นักเรียนเคยเรียนสมัยก่อน ตอบในใจเลยนะคะ ต่อไป บำค่ะ บำนาญ บำเพ็ญ บำเหน็จ มีบำอะไรที่ขึ้นต้นแบบนี้อีกก็ลองคิดดูนะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ เขมรไม่นิยมใช้รูปวรรณยุกต์ หมายถึงเอกโทตรีจัตวา แต่ว่าจะมีคำที่ใช้วรรณยุกต์แต่มีน้อยค่ะ ตัวอย่างเช่น เขม่าจำหน่าย ชำร่วย ตำแหน่ง ก็จะมีวรรณยุกต์เอกนะคะ ก็น้อยมากที่จะมีวรรณยุกต์ใช้ เพราะส่วนใหญ่เขมรจะไม่ใช้วรรณยุกต์ค่ะ ข้อที่6นะคะ คำเขมรที่แผลงเป็นคำไทยก็จะมีหลายแบบด้วยกัน ก็คือขอไข่แผลงเป็นกระ ผอผึ้งแผลงเป็นประ ประแผลงเป็นบัน สระอื่นแผลงเป็นสระอำ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ขะ แผลงเป็นกระ ก็คือขจัดก็แผลงเป็นกระจัดนั่นเอง ขจายก็จะแผลงเป็น กระจายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะผะ หรือว่าผอพึ่งนะคะ แผลงเป็นประผสานก็เลยแผลงเป็นประสาน ฉะนั้นพกายก็จะแผลงเป็นประกายนั่นเอง ต่อไปค่ะ ประแผลงเป็นบัน ประทมก็แผลงเป็นบรรทมนะคะ ที่ไทยเราใช้ ฉะนั้นประจุก็แผลงเป็นบรรจุนั่นเอง ต่อไปค่ะ สระอื่นแผลงเป็นสระอำ อย่างเช่นคำว่าเกิดก็เลยกลายเป็นกำเนิด ชาญก็จะแผลงเป็นชำนาญ ตรวจก็จะแผลงเป็นตำรวจ สรานก็จะแผลงเป็นสำราญ อาจก็จะแผลงเป็นอำนาจนะคะ ข้อ7ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยคำจะขึ้นต้นด้วยสระอำทั้งหลายนะคะ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่ากำก็มี กำนัน กำจัด กำเนิด กำเดา กำลัง ยังมีกำอีกตั้งหลายอย่างเลยนะคะ ต่อไปดำก็จะมีดำรง ดำริ ดำรัส จำ อย่างเช่นจำรัด ชำก็อย่างเช่นชำนาญ สำ อย่างเช่นสำเริง อำ อย่างเช่นอำนวย ทำก็อย่างเช่นทำนบ ตำก็อย่างเช่นตำรวจ เป็นต้นนะคะ ข้อที่8ค่ะ คำเขมรเนี่ยไม่นิยมใช้ตัวการันนะคะ แต่ก็ยังมีค่ะ อย่างเช่นคำว่าธรรมรงค์ที่แปลว่าแหวนนะคะ ก็เป็นคำเขมรค่ะ ตัวอย่างนะคะที่ครูยกมานักเรียนก็สามารถดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ก็ยังจะมีหลายคำมากเลยที่ยกมาให้นักเรียนลองดูนะคะ หรือว่า อันนี้ครูเอามาจากเพจนะคะ ครูต้นภาษาไทยเชียงใหม่ ก็จะมีหลายคำมากเลยที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่นะคะ จะมีตัวที่มีใช้การันอยู่ด้านข้างด้านขวานะคะ ก็นักเรียนน่าจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ลองดูเป็นตัวอย่างค่ะ หรือว่าขึ้นต้นด้วยกรรมนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เนี่ยได้ยกตัวอย่างไปให้แล้ว ก็มีมากมายเลยที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากรรม นะคะ คือหรือว่าขึ้นต้นด้วยประก็จะมีค่อนข้างมากนะคะ ที่เป็นคำเขมรที่เรานำมาใช้ในภาษาไทย หรือว่าขึ้นต้นด้วยกระนี่ก็เยอะเลยนะคะ เราคิดว่ามันอาจจะเป็นคำไทยหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วคำไทยกับคำเขมรเนี่ยมันอาจจะแยกกันไม่ค่อยออกนะคะ หรือขึ้นต้นด้วยคำว่าตำนะคะ ก็ขอบคุณแฟนเพจครูต้นภาษาไทยเชียงใหม่นะคะ ที่ให้ครูได้นำภาพมาแบ่งให้กับนักเรียนได้เรียนรู้คำเขมรกัน สำหรับวันนี้น่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับคำเขมรมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยก็สอบถามครูได้นะคะ เกี่ยวกับคำเขมรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ